ข้อความจากมิราจากสภาสูง Pleiadian เรากำลังชี้ไปยังหนทางแห่งการฟื้นคืนชีวิตจากทุกชีวิตบนแผ่นดินโลก อันที่จริง คุณอยู่ในกระบวนการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์อย่างรวดเร็ว ซึ่งได้รับการเร่งความเร็ว เนื่องจากคุณผ่านการทดสอบต่างๆมากมาย และขณะนี้พร้อมสำหรับโลกใหม่ที่สวยงามของคุณ เราทราบด้วยว่าพวกคุณหลายคนโห่ร้องให้มาอยู่บนโลกในเวลานี้ และมันได้รับความเสียหาย คุณเหนื่อยและสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้มาก กฎเก่าใช้ไม่ได้อีกต่อไป และคุณจะดำเนินชีวิตตามกฎและหลักการใหม่ของจิตสำนึกที่สูงขึ้น ซึ่งจะรักษาหัวใจของคุณ และช่วยให้คุณมีชีวิตที่มีความสุข และอุดมสมบูรณ์ ชีวิตในแสงสว่างคือการยกระดับ การใช้ชีวิตแบบนี้จะทำให้หัวใจของคุณเต้นแรง และร่างกายของคุณก็จะทะยานขึ้น ทุกนาทีที่คุณอยู่บนโลกในความเป็นจริงใหม่ ราวกับว่าจิตวิญญาณของคุณพองโต ด้วยความปิติยินดี และเต็มไปด้วยสิ่งใหม่ ที่เต็มไปด้วยความประหลาดใจและเวทมนต์ คุณจะได้สื่อสารในระดับต่างๆมากมาย ทั้งภายในและภายนอก คำตอบของทุกสิ่งจะไหลมาหาคุณ และคุณจะได้รับการนำทางในอาณาจักรแห่งความจริง ความรัก และความสว่าง ไม่จำเป็นต้องพูดว่าคุณกำลังปล่อยของเก่า และของเก่ากำลังปลดปล่อยตัวเองจากคุณ ในทางปฏิบัติ ทั้งหมดคุณไม่จำเป็นต้องมีของเก่าอีกต่อไป การสำรองข้อมูลของคุณ คือความเชื่อมั่นในผู้สร้างของคุณ และความไว้วางใจของคุณ ที่ทุกอย่างจะได้รับการดูแล ในหลาย ๆ ด้าน ชีวิตจะง่ายขึ้น และเป็นกระแสที่เป็นธรรมชาติมากขึ้น คุณจะแข็งแกร่งและมีพลังมากกว่าที่คุณเคยรู้จัก คุณจะยืนหยัดเพื่อกระแสงสว่าง ความรัก และความจริง ซึ่งจะไม่เปลี่ยนแปลง ไม่มีใครกำหนดชีวิตของคุณในโลกใหม่ ทุกสิ่งจะไหลออกมาจากใจคุณ เพราะคุณจะอยู่ในความสว่าง คุณได้ก้าวหน้าอย่างทรงพลัง และนี่คือสิ่งที่ทำให้คุณกลายเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ คุณควรภาคภูมิใจในตัวเอง และงานทั้งหมดที่คุณทำเพื่อพาคุณมาที่แห่งนี้ในตอนนี้ คุณได้รับความเคารพและความรัก มีผู้คนติดตามมากมาย จากอาณาจักรแห่งแสงทั้งหมด รวมถึงของกาแล็กซี่ เหล่าเทวดาและอาร์คแองเจิล ปรมาจารย์ และครอบครัวฝ่ายจิตวิญญาณทั้งหมดของคุณ หลายคนอยู่ที่นี่แล้ว และงานเฉลิมฉลองก็เกิดขึ้นแล้ว ที่ควรบอกคุณบางอย่างเกี่ยวกับความใกล้ชิด เราขอให้คุณไว้วางใจในกระบวนการนี้ โดยรู้ว่าผู้สร้างเป็นผู้รับผิดชอบ และทุกสิ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผนการอันศักดิ์สิทธิ์ คุณอยู่ในความประหลาดใจบางอย่าง เป็นไปเพื่อประโยชน์ของชีวิตบนโลกใบนี้ เพื่อการสร้างสรรค์ทั้งหมด ฉันรักคุณและส่งเวทมนต์ของขวัญและปาฏิหาริย์มาให้คุณ ฉันคือมิรา